ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม เค ที โอ by Academy ครับวันนี้ในหัวข้อที่เรามา random นะครับว่าวันนี้เราจะตัดผมทรงบ๊อบอย่างไรนะครับ ให้ดูถึงความเก๋นะครับ หรือลักษณะของความเท่หรือเป็นลักษณะของสไตล์ เค ที โอ by Academy หรือลักษณะกึ่งของความสวยงามครับ ในหัวข้อที่เรามา random นะครับ ความหมายก็คือเราจะตัดผมอย่างไรนะครับ ให้ง่ายและให้สวยนะครับ หรือให้เก๋ให้เท่ในสไตล์ เค ที โอ Academy ครับเช่นเดิมกันนะครับ วันนี้ผมออสสมจิตดิสพักดีหรือ เค ที โอ by Academy เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงานเอารูปแบบของการตัดผมบ๊อบฟรีสไตล์นะครับ ความหมายก็คือหนึ่งนะครับ เราเป็นลักษณะของการไล่ในส่วนของตัว clipper ความหมายก็คือการที่เราจะเน้นลักษณะของโครงสร้างศีระลายแนวหรือศีรษะก็ทุยจะเห็นนะครับ ช่วงพริบตาเดียวนะครับ ทรงผมหรือนะครับกรอบลายชายแนวหรือลักษณะรูปแบบของการที่เราคัด หรือการตัดเป็นบ๊อบโมเดลเนี่ยออกมาได้ทุย หรือลักษณะของความเก๋หรือเท่นะครับได้ทันตาเห็นนะครับ เทคนิคของการทำงานในรูปแบบของ เค ที โอ by Academy เนี่ยเราเน้นลักษณะของการที่เรามีโอกาสได้กว่าครับ ไปศึกษานะครับไปเรียนรู้นะครับจากที่นะครับยินหลุยดินฟอยนะครับหรือลักษณะที่ฝรั่งเศสนะครับหรือเป็นนะครับบิดานซาซูนที่อังกฤษนะครับหรือเป็นอลันอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับหรือเป็นโทนี่แอนด์กายนะครับหรือเป็นลอนดอนอะคาเดมี่กึ่งของวินดาซาซูนครับทุกรูปแบบที่เรามีโอกาสนะครับเรามา mix นะครับมารวมมาผสมผสานในการทำงานในกึ่งของ เค ที โอ Academy เพื่อเผยแพร่หรือแชร์เอาการทำงานในรูปลักษณ์นะครับหรือลักษณะของการ part หรือการประยุกต์ในลักษณะของการทำงานกึ่งของเวลานะครับ อันนี้แน่นอนนะครับ สุดท้ายจะเห็นนะครับทรงหรือรูปแบบออกมาได้เด่นนะครับ การทำงานในลักษณะของกึ่งของ เค ที โอ Academy เนี่ยอาจจะเป็นเพราะประสบการณ์ที่เราเป็นครูสอนอยู่โรงเรียนเสริมสวยนะครับนุชนาถบางลำพูหรือบางขุนพรหมนะครับจาก ห้าสิบ ปีที่เราเป็นครูเราก็มา apply มาดัดแปลงนะครับ เอาการทำงานในรูปแบบที่เราเป็นครูสอนเนี่ยนะครับมา mix มาผสมผสานในการลักษณะลงในรูปแบบของ เค ที โอ by Academy นะครับจากครั้งหนึ่งนะครับเราเป็นครูที่เราไปสอน จากครั้งหนึ่งที่เราไปเรียนหรือไปศึกษาอังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีจากครั้งหนึ่งนะครับเรามาเป็นลักษณะกึ่งของ Academy หรือเป็นแนวสอนในกึ่งลักษณะของช่างผมที่เราไม่ทิ้งกันนะครับ อันนี้ก็คือหลักการเทคนิคของการตัดแน่นอนนะครับ เรามีตัว clipper หรือปัตเตเลียนหนึ่งตัวนะครับนะขั้นตอนแรกก็คือการใช้ลักษณะของกับ clipper นะครับแต่จังหวะนะครับจังหวะต้องยอมรับนะครับ จังหวะก็คือการที่เราจะดิมนะครับ trim หรือเล็มหรือลักษณะเหลาหรือเจาะลงไปเนี่ยมือเราต้องเที่ยง ความหมายก็คือต้องมั่นนะครับคำว่ามั่นก็คือต้องจับตัวปัตเตเลียนหรือยึดมั่นไว้ให้ได้ฉากกำลังสวยนะครับ บางทีถ้าเราตัดไปแล้วนะครับ มุมหรือฉากไม่ได้ดีเนี่ยมันจะว้าวลึกเข้าไปเลยนะครับ การที่เราใช้ clipper หรือปัตเตเลียนเนี่ยมีทั้งดีทั้งเสียนะครับ ความหมายก็คือดีดีนะครับก็คือเร็วและคม อันนี้เน้นนะครับนะ เสียก็คือถ้าพลาดแล้วพลาดเลยนะครับนะ มันจะเข้าลึกไปเลย อันนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง เพื่อนน้องนะครับ ตลอดจนช่างเสริมสวยนะครับ หลาย ๆ ท่านที่ชอบ หรืองานในลักษณะของการศึกษาหรือการเรียนรู้ในรูปแบบของ เค ที โอ by Academy ท่านก็สามารถที่จะแอดมินหรือแท็กเข้าไปได้ สี่ ช่องทางนะครับ TikTok นะครับ เพียงท่านแอดนะครับ เอกมครับ S O M J I T นะครับ ผมออสสมจิตหรือออส TikTok แค่นี้ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมาดูแล้วดูอีกได้ทางช่อง TikTok นะครับ ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับ แต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสาร อาจจะเป็นงานแข่งนะครับ อาจจะเป็นงาน World ที่ไปแข่งที่เวโรนาที่อิตาลีนะครับ ที่เมืองคานนะครับ หรือเป็นคาแนลที่ฝรั่งเศส ที่รอตเตอร์ดัมนะครับ หรือประเทศเนเธอร์แลนด์ หรือไปแข่งที่เฮลซิงกิฟินแลนด์นะครับ อันนี้ก็คือหลักการที่เราผ่านจากประสบการณ์ ที่เรามีการแข่งขันหรือไปศึกษาไปเรียนรู้นะครับ หรือที่ลาสเวกัสนะครับ สหรัฐอเมริกานะครับ ทุกรูปแบบนะครับออสเอามา mix นะครับ เอามาผสมผสานในการสอน หรือการเอาหลักการในรูปแบบของ เค ที โอ Academy เนี่ยมา apply มาดัดแปลง หรือมาแบ่งปันหรือมาแชร์ให้เพื่อนให้น้องตลอดจนสายวิชาชีพ ได้มีโอกาสศึกษาและก็เรียนรู้ สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live นะครับ หรือช่องรีนะครับ อันนี้แน่นอนนะครับ สี่ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถจะแอดมินหรือแท็กเข้าไปศึกษาหรือเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ หลักการทำงานแน่นอนนะครับ อย่างที่บอกประสบการณ์ที่เราเป็นครู หลักการทำงานแน่นอนครับ เราเอาแนวทางของการที่ประยุกต์อาจจากอดีตที่เราเป็นครูนะครับ ที่เราเกินนะครับนะ อาจจากทางการทำงานแน่นอนจากประสบการณ์แต่ละวัน ห้าสิบ ปี ที่เราผ่านการมาจะเป็นครู เราก็มา apply มาดัดแปลงเอาหลักสูตร หรือการทำงานเนี่ยมารวมอยู่ในหลักสูตรของ เค ที โอ by Academy ครับหลาย ๆ ท่านที่ชอบนะครับ หลาย ๆ ท่านที่ชม หรือหลาย ๆ ท่านที่นะครับชอบงานใน เค ที โอ Academy นะ อันนี้ท่านก็เป็นกำลังใจให้นิดนึงนะครับ ด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่ง และกดติดตาม กดการแจ้งเตือนนะครับ อันนี้เป็นเป็นหลักการหรือเป็นพลังใจดีกว่านะครับ ว่าครั้งหนึ่งนะครับ ออสมจิตดิษภักดี หรือเราทีมงานด้วยกันนะครับ เรามีการแบ่งหรือแชร์นะครับ หรือการที่ให้กันซึ่งกันในสไตล์ เค ที โอ by Academy นะครับ สุดท้ายเราก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มีการคอมเมนต์แบบน่ารักเข้ามาว้าวอันนี้เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับ สุดท้ายเราจะเห็นนะครับขอบปลายชายแนวหรือการที่เราใช้เป็น clipper หรือปัตเตอร์เลียนเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ จุดหลักนะครับ ข้อมือหรือกำลังหรือลักษณะของการดึงหรือลักษณะของการที่เราตัดเนี่ยอันนี้ต้องต้องต้องระวังนิดนึงใหม่นะครับ มือใหม่ความหมายก็คือครับต้องเก่งนิดนึงนะครับ บางทีอย่างที่บอกว่าถ้าพลาดไปปั๊บเนี่ยเขาเขาเวอร์ไปเลยคือคำว่าเวอร์ความหมายก็คือลึกไปนะครับ บางทีบางครั้งอาจจะแก้ไขไม่ได้ อาจจะต้องสั้นเกินไปหรือเป็นลักษณะของเป็นกึ่งคล้ายๆเป็นรองทรง อันนี้ก็คือไม่ใช่แบบนะครับ วันนี้น้องหรือน้องนางแบบเขาเนี่ยเขาต้องการให้เราตัดเป็นกึ่งของบ๊อบทุย นะครับหรือเป็นบ๊อบฟรีสไตล์นะครับเอาเทคนิคในการทำงานในลักษณะกึ่งของการเรียนรู้ เอาเทคนิคในการการทำงานในลักษณะของการเสริมสร้าง เสร็จแล้วนะครับเรามาเก็บในโซนของซีกด้านเชื่อมต่อความหมายก็คือหนึ่งจอนะครับสองด้านหลังนะครับ การเชื่อมต่อความหมายของผมก็คือใช้โซนของซีกด้านหลัง ที่เราตัดโค้งมนออกมานะครับ ให้มาเทในส่วนของซีกด้านหน้านะครับ หลักการทำงานแน่นอนแล้วครับ เรากลับปัตเตอร์เลียนหรือกลับเป็น clipper เหลานะครับ ค่อยๆเหลานะครับ ความหมายก็คือแตะแล้วค่อยๆลูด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 ออกมานะครับ เหมือนกับเราเรียงชั้นหรือเหมือนกับเราวางในกึ่งของพีระมิด เหมือนกับเราวางงานในลักษณะกึ่งของเป็น artist หรือเป็นศิลปิน เป็นแนวลักษณะกึ่งของการอวองการดความหมายก็คือการสร้างสีสันการสร้างแนวทางหรือการสร้างหลักการนะครับ ในแนวในกึ่งของงานในกึ่งงาน content คำว่า content ก็คือการที่เราจะสร้างรูปลักษณ์อย่างไรนะครับ ให้มันที่เรา present หรือการทำงานรูปลักษณ์อย่างไรนะครับ ให้มันมีความโดดเด่น หรือลักษณะของความลักษณะของการแจ่มแจ้ง หรือลักษณะของความกึ่งของสวยงามนะครับ แล้วเราจะทำยังไงนะครับ ที่การสร้างหรือการดีไซน์ออกมาเพิ่มมูลค่านะครับ อันนี้อาจจะเป็นมูลค่าทางฝีมือนะครับ หรือมูลค่าทางรายได้หรือทางท่านและครอบครัว อันนี้ก็เป็นหัวใจหลักนะครับ การที่เรามา apply นะครับจากประสบการณ์ที่เราจบมา การที่เรา apply นะครับจากการที่เราทำงานมา การที่เรา apply นะครับจากรูปแบบต่างๆนะครับ จากที่เราเรียนรู้มา อันนี้คือเป็นหัวใจหลักนะครับ สุดท้ายนะครับเรามาใช้ตัวนะครับ clipper trim หรือเล็มหรือเก็บลักษณะตัดขอบของทรง ความหมายก็คือถ้าเราต้องการให้คมเนี่ยแน่นอนนะครับ clipper หรือปัตเตอร์เลียนเนี่ยเขาสามารถที่จะสร้างความคมให้กับศีรษะหรือลักษณะของขอบของทรงได้ อันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับ จากการที่เราใช้ปลายนะครับ สังเกตให้ดีนะครับเราค่อยๆเหลาแต่เป็นเส้นเฉลียงนะครับ สี่สิบห้า องศานะครับ อันนี้เป็นหลักการนะครับ จากการแตะแล้วก็ค่อยๆลูดนะครับ เหมือนกับกึ่งพีระมิดนะครับ ลองสังเกตให้ดีเป็นฉากออกมา แล้วก็ใช้ปลายก็ค่อยเหลาหรือดิวนะครับนะ หรือก็ค่อยลูดออกมา อันนี้คือเป็นหลักการนะครับ การฝึกฝนแน่นอนนะครับ ท่านอาจจะมีบุตรหลาน หรือมีหัวตุ๊กตานะครับ ลองใช้ฝึกฝนดูนะครับ ตรงไหนที่ไม่ได้นะครับ โทรหาออสเรายินดีที่จะเป็นสื่อกลาง เอาความรู้เผยแพร่ หรือเอาความรู้แชร์ให้กับเพื่อนให้กับน้อง ตลอดจนคนที่รักสายวิชาชีพ สุดท้ายนะครับ เรามา trim มาเล็มมาเก็บในลักษณะขอบของทรง อันนี้จะเห็นนะครับ body ขอบลายแนวของทรง ที่เรา V-shape ออกมาแล้วสวยสวยมากๆเลยนะครับนะ เป็นจุดเด่นนะครับที่การตัดหรือเป็นจุดเด่นที่การดีไซน์นะครับ เป็นจุดเด่นที่การออกแบบในลักษณะของบ๊อบฟรีสไตล์ครับ ครับวันนี้ผมออสสมจิตนะครับ ดิษพักดีหรือ เค ที โอ by Academy ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านที่ยังรักนะครับ ยังติดตามในรายการเราอยู่นะครับนะครับ หรือลักษณะของการเรียนรู้ในลักษณะของการแบ่งปัน อันนี้ก็คือเป็นพลังใจหรือเป็นส่วนหนึ่งสุดท้ายนะ